หลังยอกนะฮะ อุปกรณ์นะ ให้นั่งเดี๋ยวขาข้างเตียงนะชิด นะลองนอนลงไปนะฮะนอนลงไปแค่ เอา ขางอนะ ขางองออย่างเงี้ยเข่าคู่อย่างเงี้ย เปิดดู ปวดหลังเนี่ยมีปัญหามาก ง่ายที่สุดในการรักษาเข่าคูนะ ขาเราขึ้นมานี่ด้านบน มือดึงเงี้ย ก้มนิดหนึ่ง ดึงเนี่ย ทำหา เนี่ยเจอเลยเนี่ยแข็งปักเลยเนี่ย
ใช่ตรงนี้แหละ
เจ็บไหม เมื่อกดลงไปหงายมือกดมือซ้อนกัน เจ็บไหม เจ็บแล้วก็ค้างไว้ไม่ต้องแรงนะครับ ค้างไว้แล้วว่า ดูเวลาสำคัญสุดเลยคือเวลา90 วินาที กดไม่ต้องเพิ่มแรง กดค้างไว้อย่างเงี้ยมือนิ่งไว้เลย อย่าปล่อยเด็ดขาดแล้วก็อย่ากดเพิ่มลงไป เจ็บไหม
เจ็บนะ
ได้นะตรงไหมเนี่ย
ต้องเปี้ยอย่างนี้ถึงจะตรง
เนี่ยนะ
ทำตั้งนานไม่มอง แต่นี่มันกระโดดใช่ไหม
จะเอาโดนกว่านี้ ก็ค้างไว้ประมาณนี้
อืม
กดค้างไว้เลยนะครับแล้วก็ค้างไว้ ไปลองฝึกกันนะครับง่ายๆการแก้ หลังยอกมีเด่นอยู่คือมีหมอนข้าง นะเข่าคู แล้วก็กดในท่านอนตะแคง เทคนิคเนี้ย แก้ได้ทุกคนดีขึ้นทันที โอเค